ในส่วนที่ 3 ก็คือในส่วนของเจ้าของนะครับหรือ owners equity นะครับความหมายของเขาก็คืออาจจะเป็น ทุนนะฮะที่เรา หรือเจ้าของหรือหุ้นส่วนต่างๆพวกนี้นำมาลงก็ได้นะครับก็คือ จะเป็น เงินที่เราลงทุนเองนะครับ อีกความหมายหนึ่งก็อาจจะหมายถึงกำไรสะสมนะครับ ก็คือหมายความว่าหลังจากที่เราดำเนินกิจการไปแล้วเนี่ยนะฮะเรามีรายได้มีค่าใช้จ่ายหักลบกบหนี้แล้วเนี่ยก็ จะเป็นกำไรนะครับซึ่งกำไรตัวนี้ก็จะบวกสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนของเจ้าของส่วนหนึ่งนะครับ หรืออาจจะหมายถึง สินทรัพย์สุทธิก็ได้นะครับถ้าสินทรัพย์สุทธิเนี่ยอย่างสมการบัญชีที่เราบอกว่า สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวก ส่วนของเจ้าของหรือทุนเนี่ยนะครับ เราย้ายหนี้สินไปไว้ทางซ้ายก็จะมีค่าบอกว่าสินทรัพย์ลบหนี้สินเท่ากับส่วนของเจ้าของนะครับก็คือเป็นสินทรัพย์สุทธินั่นเอง นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเจ้าของนะครับซึ่งเดี๋ยวใน แบบฝึกหัด ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูว่า รายการหรือบัญชีแต่ละบัญชีตรงนี้เนี่ย จะมี ประเภทของหรือหมวดของ บัญชีนี่เป็นอะไรนะครับ